สนับสนุนข่าวโดย
ถ้าคุยเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ต้องถาวรอะไหล่ถ้าจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ต้องถาวรอะไหล่เท่านั้น ชาวบ้านซำอีเลิศตำบลท่าพลร่วมกับคณะกรรมการลุ่มน้ำสักจัดพิธีบวชป่าและปลูกป่าในพื้นที่ป่าชุมชนกว่า 2,000 ไร่ ชาวบ้านซำอีเลิศหมู่ที่ 18 ตำบลท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ร่วมกับคณะกรรมการลุ่มน้ำสักจัดพิธีปลูกป่าและบวชป่าในพื้นที่ป่าชุมชนของหมู่บ้านเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่พร้อมทั้งสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นจำนวน 5 ฝายในคลองซึ่งไหลผ่านพื้นที่ป่าดังกล่าวโดยมีทหารจากกองพลทหารม้าที่ 1 ตำรวจคณะครูนักเรียนและองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลในพื้นที่ร่วมกิจกรรมกว่า 500 คนว่าที่พันตรีวีระจุ้ยหนองเมืองคณะกรรมการลุ่มน้ำป่าสักกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งต้นน้ำแห่งหนึ่งที่ไหลลงสู่แม่น้ำป่าสักซึ่งในปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวได้กันเป็นพื้นที่ป่าชุมชนไว้ประมาณ 2,000 ไร่แต่ก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ยังคงลักลอบตัดต้นไม้และแผ้วถางป่าเพื่อใช้ปลูกยางพาราทำให้เกิดความแห้งแล้งโดยเฉพาะเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาลำคลองที่ไหลผ่านพื้นที่แห่งนี้จะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีแต่เมื่อมีการบุกรุกในพื้นที่ที่อยู่เหนือขึ้นไปเพื่อปลูกยางพาราทำให้น้ำในลำคลองแห้งมา 2 ปีแล้วสัตว์เลี้ยงเช่นวัวควายไม่มีแหล่งน้ำกินรวมทั้งไม่มีน้ำสำหรับใช้เพาะปลูกพืชผักด้วยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนเป็นอย่างมากคณะกรรมการลุ่มน้ำป่าสักจึงได้หารือกับผู้นำและชาวบ้านซำอีเลิศในการแก้ปัญหาดังกล่าวเห็นพ้องกันว่าจะต้องปกป้องและฟื้นฟูสภาพป่าชุมชนดังกล่าวอย่างจริงจังพร้อมทั้งวิงวอนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการบุกรุกที่ดินที่อยู่เหนือขึ้นไปสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการทำบุญเลี้ยงเพลแต่พระสงฆ์จำนวน 9 รูปพิธีบวชป่าและปลูกต้นไม้เบญจพรรณจำนวน 2,000 ต้นรวมทั้งสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นจำนวน 5 ฝายตามเส้นทางลำคลองที่ไหลผ่านพื้นที่ป่าชุมชนแห่งนี้ทั้งหมดเป็นการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในชุมชนที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือจึงทำให้กิจกรรมในครั้งนี้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยและเชื่อว่าป่าชุมชนแห่งนี้จะกลับมามีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมในอีกไม่ช้านี้